สวัสดีครับ จุงกระแมวบองประโอนกรุบกรุบกันเนียแซมไซทุกคนนะครับ ที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ครับผมพี่น้องและตอนนี้นะครับผมสำหรับพวกเราทีมงานรถครัวนะครับก็กำลังเดินทางมาถึงบ้านแพงนะครับผมนะครับ แล้วก็กำลังจะเข้าสู่โดมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับผมฮะรถหลายๆคันก็มาถึงโดมแล้วนะครับ แต่สำหรับรถครัวนะครับ เพราะว่าเราง่วงก็จอดนอน <laughs> พี่น้อง <laughs> นะครับง่วงก็ต้องจอดนอนครับผมนะครับ ตอนนี้ก็ค่อยๆขยับคลานมานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีงานต่อนะครับ เราก็เลยต้องจอดนอนนะครับ มาจอดนอนช่วงประมาณตีสามตีสี่ตีสี่แล้วล่ะครับผมนะครับ แล้วก็หกโมงก็ออกมานะครับ ค่อยๆออกมานะครับ ค่อยๆทยอยทยอยนะครับ ตอนนี้ถึงอาณาจักรของโดมสาวน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตุ๊กตาหน้ารถผมหลับนะครับ เดี๋ยวตื่นขึ้นมาอีกที่นึงก็รู้แล้วว่าถึงนะครับนี่นะครับ เราก็กำลังถึงนะครับสำหรับโดมสาวน้อยนะครับ สาธุเด้อปู่เด้อมาฮอดแล้วเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับ สาธุสาธุสาธุเด้อมาเด้อคนเด้อคนสั่งมาเด้อคนปลุกลุกมาเด้อคนพ่อแหลมมาเด้อคนแม่หนุ่ยมาเด้อฮอดแล้วฮอดแล้วเอาละครับพี่น้องสำหรับตอนนี้นะครับ เราก็อยู่ที่อาณาจักรสาวน้อยแล้วนะครับ นี่ครับผมรถแต่ละคันก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้รถหกล้อก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็รถบัสก็มาถึงแล้วนะครับอ่านี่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 สุกหยอกสุกหยอกนะครับผม ตอนนี้ทีมงานหลายๆคันหลายๆคนมาถึงแล้วนะครับนี่ค่อยๆขยับเข้าไปนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวสักครู่ก็จะถอดนะครับ จะถอยเอาของลงนะครับ ถอยดากเอาของลงมองรถปุกลุกพอดี นะครับพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับผม เดี๋ยวจอดแป๊บหนึ่ง ต้องเคลียร์ของก่อนนะครับว่าเราจะจอดตรงไหนนะครับ โอ้ยปวดขาแล้ว อะไร รู้แล้ว สักครู่รถมันยังขวางอยู่ นี่ มาฮอดแล้วครับพี่น้อง ถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้ เราก็มาถึงอย่างปลอดภัยนะครับโดยเราจอดนอนหนึ่งครั้ง มาเด้อขวัญพ่อขวัญแม่มาเด้อฮอดแล้วขวัญสร้างขวัญปุก นี่ ถอดเดี๋ยวถอยเอาของเขาขั้วเล่นวะ เพราะว่าจะได้ไปทำตรงนู้นเลยใช่ไหม โอเค เดี๋ยวให้หนูอ่าเอาขยับรถออกก่อน เปิดท้ายก่อนไหมล่ะจะลงก่อนไหม เออโอเค อยู่นี่แหละแม่ ผู้ลุกผู้ลุกอันแม่ลำไยเรียก ได้ยินแล้วแล้วได้ยินแล้ว โอ้แม่จะกลับบ้านใช่ไหม
ลา ไม่เอาสารเอาของกูนะเดียว
ยังพอลูกกะโอยนางกะโอย
คนคนเดียว
<laughs> ครับผม โอ้ยนางซื้อๆบ่ได้ครับรถขาบวมมาสั่นโอ้ กลับแล้วบ่เจ้สิเมื่อบ่นี่
มื้อนจ้าตาคาแหง
อ๋อบ่
ตาสาเปียกมื้อ
โอ้ย คักซะแล้ว ลูกกะโอยนางกะโอยคุณพ่อ บ่แม่นผู้เฒ่าได้ผู้โอ เพิ่นไปเข้าห้องน้ำผมก็ไปเข้าห้องน้ำพอดีอารมณ์ดีหยังบุนั่งขี่ไปพร้อมแล้วก็ร้องเพลงไปนำ โอ้ <laughs>
การโดมเงียบไปหน่อย
นะครับรถอ่ามาถึงแล้วแต่ละคันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ รับชมคลิปนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องสำหรับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้แล้วก็ขอบคุณ ทุกๆแรงเชียร์นะครับ บรรยากาศอยู่โดมครับผม นี่ครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศที่โดมนะครับผมโอ้ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผมพี่น้องนะครับช่วงหน้าฤดูฝนแล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้เราถึงเป็นที่เรียบร้อยถึงกันอย่างปลอดภัยทุกชีวิตนะครับ นะครับบางส่วนนะครับผมบางส่วนก็กำลังเดินทางมานะครับแล้วก็บางส่วนส่วนใหญ่ก็จะมาถึงแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่รับชมนะครับขอบพระคุณทุกๆคนนะครับที่นะครับเอาสนับสนุนมอบแรงเชียร์แรงใจนะครับในการชมคลิป นะครับ ของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ นะครับเมืองแล้วมวนแล้วอย่าลืมนะครับผมพี่น้องนะครับวันที่เก้านะครับวันที่เก้าพวกเราจะอ่าเป็นวันไลฟ์สดของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับให้พี่น้องทุกคนนะครับผมอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว นะครับซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับผมสำหรับวันที่เก้านะครับสามารถสอบถามกันก่อนได้เลยนะครับนะครับรู้แต่ว่านะครับวันที่เก้าเราจะมีการไลฟ์สดนะครับก่อนวันที่เก้าก็จะเป็นการซ้อมนะครับแต่ราคาบัตรนั้นรอบอสยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับผมสามารถสอบถามทางเพจได้เลยครับผมฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับขอบพระคุณมากครับผมสำหรับทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมครับผมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันละกันนะฮะ นี่บรรยากาศที่โดมครับผม ได้เห็นแล้วมันชื่นใจสบายตาอีหลีครับผมพี่น้องนะครับ โอ้ย นะครับเมื่อคืนนี่นั่งรถมากับแม่อสมกับแม่อสมกับทั้งไลฟ์สดนะครับเป็นหมู่ โอ้ย ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่เพิ่นส่งค่ากาแฟส่งค่าเครื่องดื่มนะครับ นะครับผ่านแม่อสมมานะครับส่งค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับขอบคุณพี่น้ำขอบคุณพี่ณรงค์นะครับขอบคุณใครอีกเนาะเมื่อคืนนี้ ฮะปุ๊กลุกจำไม่ได้แล้ว ปุ๊กลุกก็จำไม่ได้เพราะปุ๊กลุกเพิ่งตื่นนะครับ <laughs> ฮะ เอาละครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official นะครับ ออกุลออกุลนะครับผมสำหรับพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับจุงกระจุงกระ ออกุลทุกท่านเจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับตอนนี้ก็ออกุลจุงกระบายบายสวัสดีครับ